สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเดียวสามารถจบทุกเรื่องของพินอินได้เลยนะคะ สามารถดูซ้ำได้แล้วก็เข้าใจได้เลยนะคะเอามาดูพินอินนะคะ จะแบ่งหลักๆมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ก็คือมีสระเดี่ยว มีวรรณยุกต์ มีพยัญชนะ แล้วก็มีสระผสมนะคะ ทีนี้เราจะแบ่งแบ่งให้เป็นกลุ่มย่อยๆมาให้ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สระเดี่ยว สระเดี่ยวพินอินนะคะ จะมีทั้งหมดหกตัว มีอะไรบ้าง มีสระ อา สระโอ หรือว่าสระอ นะคะ แล้วก็สระเออ สระอี สระอู แล้วก็ตัวสุดท้ายคือสระอี นะคะ อี ก็คือตัว ยู มีตา ห้ามจำสับสนกับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีตามมาด้วยเสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์เนี่ยมีทั้งหมดสี่เสียง แล้วก็จะมีเสียงหลบที่ไม่ออกเสียงใดๆด้วยนะคะ จะเป็นเสียงสั้นๆอีกหนึ่งเสียง ก็คือมีตัวแรกก็คือเสียงอิน เสียงที่สองคือเสียงหยาง เสียงที่สามคือเสียงส่าง เสียงสุดท้ายคือเสียงชี่นะคะ ก็จะให้เป็น ให้เป็นอันนี้เป็นเสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม แล้วก็เสียงที่สี่นะคะ ต่อมา อินหยางส่างชี่เนี่ย มันจะออกเสียงไง เรามาดูกันตัวแรกก็คือสระ อันนี้คือสระอะไร สระอา ใส่เสียงอินเข้าไปเป็นอา อา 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 นะคะ อา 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 ทีเนี้ยสระโอก็เหมือนกัน โอ ก็เป็นโอ โอ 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 ไล่ไปเรื่อยๆเลย เสียงอินนะคะ เป็นเสียงสามัญ เสียงหยาง หยางเป็นเสียงจัตวา เสียงส่างจะเป็นเสียงไม้เอก เสียงชี่จะเป็นเสียงไม้โทนะคะ ให้จำไว้แบบนี้เลย ต่อมาพยัญชนะพินอินจะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะคะ อันนี้แบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆมาให้แล้วนะคะ ยี่สิบสาม ตัว ก็จะมีกลุ่มที่หนึ่งก็คือป พ ม ฟ กลุ่มที่สองเป็นเต เท เน เล กลุ่มที่สามเป็นเก เค เฮ กลุ่มที่สี่เป็น จี ชี ซี กลุ่มที่ห้านะคะ อันนี้เป็นเสียงขุ่นแล้วก็ปากห่อนะคะ อันนี้ปากห่อหน่อยเป็นจือ ชือ ชือ รือ กลุ่มที่หกอันนี้เสียงใสนะคะ ปากจะยิ้มเลย ปากยิ้มแฉ่งเลย ก็ออกเสียงเป็น จือ ชือ ซือ นะคะ กลุ่มที่เจ็ดเป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะ ก็คือ e แล้วก็ u พยัญชนะกึ่งสระยังไงอ่ะมาดูตรงนี้ ฟิวเห็นไหมคะ e ก็คือสระ e อูก็คือสระอู เป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะ ก็คือจะออกเสียงเหมือนสระแต่ว่าอยู่ในรูปของพยัญชนะ อ่า ทีนี้มาดูที่สระผสม สระผสมพินอินเนี่ยมี ยี่สิบเก้า ตัวนะคะ อันนี้จะไม่แบ่งเป็นเสียงนาสิกนู่นนั่นนี่ผสมกัน อันนี้จะแบ่งให้เป็น เจ็ด กลุ่มย่อยๆ จะจำง่ายๆ กลุ่มที่หนึ่ง อ่ะก็คือสระเดี่ยวกับสระเดี่ยวมาผสมกันนะคะ ก็จะดูกลุ่มที่หนึ่งก็คือสระ R กับสระ E ผสมกันถูกไหมคะ R E ผสมกันเป็นสระ I สระ เอ E เอย สระ U E อุย U กับ E ผสมกันก็จะเป็นสระอุยนะคะ ต่อมากลุ่มที่สอง R O เอา O U โอ E U อิว นะคะ เอา O อิว กลุ่มที่สาม E เอ อันเนี้ยจะผสมกันยากละ อันเนี้ยให้จำเลยนะคะ E เอ เอีย V เอ เวีย เอ ร เอ อันนี้ตัวเอตัวนี้นะคะ ก็คือเห็นไหมว่าตัวนี้มันเป็นเสียงขุนลิ้นจะแตะเพดานนะคะ เอ ร เอ นะคะ ต่อมากลุ่มที่สี่เป็นสระเดี่ยวผสมกับพยัญชนะก็คือตัวเนอนั่นเอง อาเนอ อัน เอเนอ เอิน อีเนอ อิน อูเนอ อุน วีเนอ วิน ต่อมาตัวเนอกับตัวเกอ เอ็น จี นะคะ เราแทนเป็นตัวงองู อาเนอเกอ อัง เอเนอเกอ เอิง อีเนอเกอ อิง โอเนอเกอ อง อ่ะ ต่อมากลุ่มที่หก สระผสม อันนี้จะออกไปในโทนยอยักษ์ซะมากกว่านะคะ E กับ R ผสมกัน E ยา ยา นะคะ อย่าสับสนกับตัวนี้นะ อันนี้ เอีย อันนี้ยา ต่างกันนะคะ ต่อมา e เอา เยา e อัน ยัน e อัง ยัง e อง ยง ต่อมากลุ่มที่เจ็ดเน้นเป็นวอแหวน อู อา วา อู โอ วัว อู ไอ ไว อู อัน วัน วันหรืออวนได้เลย อู อัง อูกับอัง วัง วี อัน เวียน โอเค ตามทันไหมคะ อันนี้สรุปจบแล้วนะคะ เรียนจีนอย่างง่าย ขอบคุณค่ะ